สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บางแสนเฮอริเทจนะคะ นี่พามาดูบรรยากาศของบางแสนเฮอริเทจนะคะ ก็ที่พักนี้ก็สะดวกสบายนะคะ ในความคิดส่วนตัวก็คือ อยู่ตรงข้ามกับหาดบางแสนเลย ข้ามถนนไปก็เจอทะเล หาดหน้าทะเลก็เป็นหาดโล่งๆนะคะ สวยมาก มีห้องพักก็จะมีแบบวิลล่านะคะ มีสนามเด็กเล่น มีห้องอาหาร มีฟิตเนสนะคะ มีหอประชุม เราก็จะมาอยู่กันตรงที่ ในส่วนของโซนโถงรับรองห้องอาหาร ที่จอดรถก็ค่อนข้างเยอะนะคะ พี่ผิง ผิงไทย นะคะ อันนี้ก็คือสระว่ายน้ำของเรา
เอาโคมอะไรดินไปแม่ โคมอะไรดินหนูเป็นไงบ้างแม่ โคมอะไรดิน
น้ำเข้าไปหมดแล้วมั้ง
อะไรนะ
น้ำเข้าไปหมดแล้วมั้ง
เอาออกหมดแล้ว ไม่มีแล้วมีแต่ลม
ไม่ อ่ะมาแล้ว
อ๋อปิดแล้วปิดไฟแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะแม่
11:10